สวัสดีครับพบกับผม OASIS BONSAI นะฮะ คลิปนี้ก็ มาอัปเดตไม้ที่ทำการ ริดใบนะฮะริดใบให้ดู อันนี้ก็ผ่านมาประมาณสองอาทิตย์แล้ว ใบเขาก็เริ่มแตกมาใหม่แล้วนะฮะ แตกมาใหม่ก็สวยนะฮะใบใหม่ออกมาสวย สม่ำเสมอกัน นะฮะ ได้ประมาณสองอาทิตย์ ใบใหม่เขาออกมาก็จะเสมอกันประมาณนี้นะฮะ ถ่ายให้ดูว่าทำไมผมถึงต้องริดใบ การเลี้ยงบอนไซนะฮะ ใบ ใบก็เป็นส่วนที่สำคัญนะสำหรับจะทำให้ไม้เราดูเด่นขึ้นสวยขึ้น เราก็ต้องทำการริดก็ปีหนึ่งก็ไม่ควรจะเกินสองครั้งนะฮะ ส่วนมากผมจะให้ปีละครั้งนะฮะสำหรับการริดใบนะฮะ ถ้าเปลี่ยนดินก็เป็นสองครั้ง เปลี่ยนดินครั้งหนึ่งแล้วก็ริดใบครั้งหนึ่งสำหรับไม้ที่ต้องเปลี่ยนดินนะฮะ ผมก็จะทำการริดใบ เขารอบหนึ่งแล้วก็ริดตามปกติอีกรอบหนึ่ง ถ้าริดเยอะๆไม้เขาก็อาจจะโทรมได้นะฮะ เพราะ เขาต้องการใบเพื่อที่จะสังเคราะห์แสง หาอาหารนะฮะ ใบสำคัญ เวลาริดก็ต้องดูด้วยฮะ ดูเวลาดูความเหมาะสม ดูเหตุผลด้วย ทำไมต้องริด ที่เขาแตกใบไวอย่างนี้ก็เพราะว่า ริดเฉยๆนะฮะ ไม่ได้เปลี่ยนดิน เขาเลยออกใบมา ได้ไว ถ้าเปลี่ยนดินก็คงจะอีกนานนะฮะ เป็นเดือน ถ้าเปลี่ยนดินตัดรากเขา จะทำให้รากเขาไม่ ไม่แข็งแรงเวลา เราให้ปุ๋ยให้อะไรก็อย่าเพิ่งให้นะฮะ ถ้าเป็นการเปลี่ยนดินนะฮะ อย่าเพิ่งให้ปุ๋ย ให้ผ่าน ระยะเวลาไปสักประมาณนึง ประมาณสองเดือนนะฮะ ผมถึงจะให้ปุ๋ยถ้าเป็นการเปลี่ยนดินสองเดือนสามเดือนนะฮะ เพราะว่า เป็นช่วงที่ เขากำลังฟื้นตัวนะฮะ การให้ปุ๋ยให้ สารเคมีก็จะไปทำให้ไม้นอกได้นะฮะ ทำให้ไม้เรานอกได้ เพราะฉะนั้น ต้องดูดูด้วยนะฮะ อันนี้ผมก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยแล้วนะ เพราะว่า ได้เวลาแล้ว ใบเขาก็ผลิมาใหม่แล้ว ผมไม่ได้ทำการปลูกนะฮะ ตัวนี้ผมริดใบเฉยๆ รากเขาไม่ได้โดนทำลาย ก็ เปลี่ยนดินเปลี่ยนให้ปุ๋ยได้ฮะให้ปุ๋ยได้ ในช่วงนี้ สองอาทิตย์แล้ว เหตุผลหนึ่งที่ใบเขา <coughs> ออกมา ไวนะฮะก็เพราะว่า โดนน้ำฝนด้วยช่วงนี้ฝนตก จึงทำให้ใบออกมา ค่อนข้างจะเร็ว ก็จะให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ย มูลสัตว์นะฮะเป็นปุ๋ยมูลสัตว์ผมจะให้เป็น ขี้หมูอัดเม็ดนะฮะอ่า เพราะว่าผมมีอยู่ นี่ฮะ อัปเดตให้ดูว่า สองอาทิตย์ผ่านมาใบที่เราริดก็ ออกมาแล้วออกมาเยอะแล้ว นี่ฮะ ใบใหม่เขาออกมาเขาจะสวยนะฮะสม่ำเสมอกันเหมือนที่ผมบอกฮะ แต่เราไม่ควรจะริดบ่อยนะฮะเพราะว่าไม้จะโทรมนะที่ริดบ่อยเพราะว่า ไม้เขาต้องการ ใบเพื่อสังเคราะห์แสงนะฮะเพื่อหาอาหาร ผมจะริดตาม ตามฤดูกาลของเขาช่วงที่เขาจะผลัดใบผมก็จะช่วยนะฮะ ช่วยริด ปีหนึ่งก็ครั้งหนึ่งสำหรับการริดใบของผมนะฮะ ถ้าเปลี่ยนกระถางก็อาจจะสองครั้งไม่เกินนั้นนะฮะไม่เกินนั้น ก็มาอัปเดตให้ดูนะฮะ อันนี้เป็นไม้ที่ ผมทำการเปลี่ยนกระถางนะฮะเอาลงกระถาง เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางนะฮะก็ ใบก็ออกมาเยอะแล้ว เอาไว้ในที่ร่มนะฮะ อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งใบเขาเริ่มเขียวขึ้นผมก็จะเอาออกแดดนะฮะ เอาออกแดด ค่อยปรับแดดให้เขานะฮะสำหรับ ไม้ที่เรา ทำการ เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถาง นะฮะ เอาไว้ในที่ร่มเลยนะฮะผมไว้ในที่ร่มเลยใต้ต้นมะม่วงด้วย อันนี้เป็นไม้ที่ ริดใบเฉยๆ พวกนี้กลุ่มนี้เป็นไม้ที่ริดใบเฉยๆ ผมเลยไว้ในที่โล่งแจ้งได้ ดูชนิดพันไม้ของเราด้วยนะฮะ ไม้บาง ชนิดก็ชอบแดดชอบน้ำบางทีเขาก็ไม่เท่าไหร่นะฮะ ก็ต้องดูชนิดไม้ที่เรา ทำการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางหรือริดใบนะฮะต้องดูชนิดไม้ด้วย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะฮะ สำหรับไม้ที่ทำการริดใบ โอเคครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ